เอาละสวัสดีครับจุเบจุเบคลิปนี้กับผม Ferostear Channel นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะไปทำการลงดัน arcade แบบยากดัน Park นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ลงดันระดับยากนะเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ผมเคยเล่นครั้งแรกตอนเด็กนะดันแบบนี้มันยังไม่มีเข้ามานะและผมก็ได้เลิกไปก่อน ซึ่งของผมจะไม่มี E พิเศษนะครับผมจะใช้ E Sumo เข้าไปนะแล้วผมจากที่ผมดูคลิปคนอื่นๆนะก็จะเห็นว่าบอสนะมัน E ไม่เข้าแล้วเราต้องแบบลงดีเพื่อฆ่ามันอย่างเดียวแล้วทุกคนดู damage ผมฮิตผมแค่พันเดียว แต่ crit damage ผมอาจจะเยอะหน่อย แล้วคือดูดิลงดีผมบวกหกคุณคิดว่าผมจะผ่านไหม คิดว่าผมจะผ่านไหม ผมเห็นแล้วดันมันโหดมากเลยนะ ผมเรียกได้ว่าผมเข้าไปผมน่าจะตายยับยับนะพอดันเกฟ ตรงเกฟเกิร์ฟอะไรผมยังลงไม่ไหวใช่ไหม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าผมจะเป็น E ธรรมดาเลยครับ E Sumo ธรรมดาเลยลงไปแค่สองตัวละครก็พอครับอ่ะผมลืมไปผมเอาอีกตัวหนึ่งเป็นหัวบาร์ตี้ มาเรามาลองกันเลย ผมเห็นว่า เหมือนเขาจะ E กันอย่างเดียวเลยหรือปะ เวลาลงอ่ะแต่กระตุกว่ะผมรู้สึกว่าดันเนี้ยมันกระตุกมากเลย เห็นว่าเหมือนตัวนี้มันจะมี เอ่อ E ด้วยใช่ไหมตัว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 หมัดอ่ะ นี่ผมได้ item สำหรับไปแลกชุดสไปเดอร์แมนว่ะทุกคน นั่นไงนั่นไง มัน E มัน E มัน E อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย อือ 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 ไอ้เหี้ยเอ้ยให้กูลุกเลยเธอ เออมากูลุกแล้ว ไม่เงย อียับยับเลย ตัวนี้น่าจะไม่ยากนะผมผมเติมเลือเติมมานาไว้ตลอดเลยดีกว่าวะ เออโอ้โหมีคิวหลบด้วยอ่ะ โอ้โหดันโอ้โหทำไมมันถึกจังวะทำไมด่านแรกมันลงดีทีเดียวตายทำไมตรงนี้มันถึกเกิน เฉยไม่เคยลง โอ้ มันมันดูโหดจัง มันมี E กันไหมเนี่ยนั่นนั่นไม่น่าพูดไม่น่าพูดโดน E อัดหน้าเลยกู เออเออหือโคตรแรง พูดไปใครเขาจะเชื่อโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรวะน่ะ โอ้ยโดนจกอ้อโดนเตะตูดไอ้เหี้ยเอ้ยอ้า ใครก็ได้ช่วยผมด้วยเออ เออเออคิวหลบ คิวหลบคิวหลบ อีเจอ้วนอีเจอ้วนโอ้โหอีเจอ้วนมันเอาตูดทุ่มถมอีเจอ้วนมันจกตูดผม เออ รอดรอดอีเจอ้วน ตายว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโหยังไม่ถึงบอสยังตายไปแล้วสามตัว ยังไม่ถึงบอสตายไปแล้วสามตัว เกินเกินไปเกินไปครับ แต่ผมว่ามันได้ง่ายกว่าเกฟสี่นะในความคิดผมผมมันตายได้เนี่ย เฮ้ยลิตาลินาลิตูลิตี้ โอ้โอ้มันมีตัวข้างหลังอีก โอ้ยไอเวนเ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 อ้ยไม่ ไม่ อ้าช่วยด้วย เฮ้ย ว้าเอาดิก็มาดิครับก็มาก็มาดิครับเออ อ้าวโหตายไปสี่ตัวแล้วชีวิต โอ้โหพี่เกมก็อีเก่งเกิน อีเก่งเกินโอ้โหอีไม่เข้าสองหมื่นหก แม่เจ้า โอ้โห คือมึงก็เก่งเกินนะมึงอีต้องสองแบบเนี่ย เชียร์แล้ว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 จะตายแกยังไม่ถึงบอสเลยยังไม่ถึงบอสเลยหืม เก่งเกินครับเก่งเกินครับลูกพี่ ลูกพี่เก่งโอ้โห ลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับ เออเออมาดิมาดิเออมาดิมาดิ จะถึงบอสยังวะเนี่ย โหยังไม่ถึงอีก เฮ้ยเขาผ่านกันไปได้ไงวะ เออเอาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนค้อนเหวี่ยงอือหือ อือหือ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  อือหือเออมาดิมาดิครับมาดิครับ เดี๋ยวผม อืมอืม เอาวะถึงบอสแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหแรงเอแล้ววะ โอ้โหยังไม่ถึงอีก โอ้ย ชิบหาย โอ้โหโอ้โห โอ้โหแม่งไม่ตายด้วยอีทีเดียวแม่งไม่ตายด้วย อีทีเดียวแม่งไม่ตายด้วย อีทีเดียวไม่ตายด้วย โอ้ยไม่ได้เอาเลือดมาลืมเติมเลือดเลยอ่ะไม่ชินปกติไม่เคยไม่เคยลงดันแบบเติมเลือดไง งกไง เออเอาดิ ขอเห็นหน้าบอสสักครั้งหนึ่งมา ขอเห็นหน้าบอสสักหน่อยมา โอ้ตวัดตลบตบหน้าตวัดตลบตบหน้าเหรอตวัดตลบ เฮียแรงยังวะ ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่ง เดี๋ยวหัวใจมันรวมทั้งปาร์ตี้เหรอ ปกติคือแบบว่า ตัวไหนตายก็คือเกิดได้ ของใครของมันนี่คือหัวใจแม่งรวมทั้งปาร์ตี้ อ๋อหรือตัวนี้มันไม่มีหัวใจนี่หว่า เป็นไงทุกคน ความกากของผม หน้าบอสยังไม่ทันได้เห็นเลย นี่เดี๋ยวข้าจะกลับมาล้างแค้น เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ จุเบจุเบ